เร็ว ตอนนี้เจแปนกำลังตัดผมนี่เห็นไหมนี่เห็นตัวเองไหมนี่ นี่ อ่ะ เอาไว้อ่ะอึ๊บอึ๊บเออยืนขึ้นจริงจังเลยเจแปนไม่ร้องให้เลยเห็นไหมนี่เห็นตัวเองไหมนี่ นี่แล้วรูปหล่อๆนี่ใครวะ ตัดผมทรงหล่อเลยเห็นวะ เว้อเก่งจังเลยเห็นไหม นะเก่งจังเลยเจแปน
หวีผมเองด้วยหวีผมเองด้วย
หวีผมด้วยหวีผมด้วยเอาทรงอะไรดีวะนี่
โอ้โหแต่งทรงเองเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่งทรงเองเลย
นี่เก่งจังเลย เออ
แต่งทรงเองเลย
เออ เออ
แต่งทรงเองเลย
เออ เออเป่าให้ปูหน่อยเร็วเป่าผมออกเร็ว นี่เห็นไหมผมเต็มเลย
หวีผมหน่อยหวีผมหน่อย
หวีผมเร็ว
หวีผมหน่อย
เออ bye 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 ใครเอ่ย bye bye ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายคุณตา
อ้า ว เอาเป่าให้ปูหน่อยนี่ผมเต็มเลย
อยู่ครับ
หิว
อยู่ โอ้เก่งเด้อเก่ง เก่งจังเลย
เสร็จเรียบร้อยตัดผมเจแปน
นิดหนึ่งนะครับ